ทุกท่านโปรดพนม อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
กายเยนะ
กายเยนะ
วาจายะ
วาจายะ
วะเจตสาวา
วะเจตสาวา
อิมัง
อิมัง
สิริสัตตนาคะ
สิริสัตตนาคะ
ราชนามกัง
ราชนามกัง
อะหัง
อะหัง
วันทามิ
วันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
สัพพโสตถี
สัพพโส
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมกาย
ขอน้อมกาย
วาจา
วาจา
และจิตใจ
และจิตใจ
กราบไหว้วันทา
กราบไหว้วันทา
พญานาคราช
พญานาคราช
นามว่า
นามว่า
ศรีสัตตนาคราชตนนี้
ศรีสัตตนาคราชตนนี้
ขอความสุขสวัสดี
ขอความสุขสวัสดี
จงบังเกิด มีแก่ข้าพเจ้า
มีแก่ข้าพเจ้า
ทุกเมื่อเทอญ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านประธานในพิธีดรวรรณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นอย่างสูงครับ ท่านที่อยู่ในพิธีพรุ่งนี้ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอไฟขอบารมีของท่าน
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านธนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้วางเครื่องสักการะบริเวณโต๊ะที่จัดเตรียมไว้ขอเรียนเชิญครับ
มาใส่เขาเดินไปแล้ว ย่างไปแล้วก็เลยบริเวณ
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติเคารพนะครับ แถวหน้านะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่าน กีวัฒน์เจียววิริยบุญญาท่านอนุชิตหงสาดีท่านสมศักดิ์คงจันทร์นะครับท่านวรพันธ์ชัยชนะสิรินะครับและก็ทุกท่านนะครับที่ไม่ได้นามได้วางเครื่องสักการะถวายองค์พระยาศรีสัตนคราชขอเรียนเชิญครับ หลังจากนี้นะครับ